ก็มาพบกับฉากที่สวยงามกับ Tomb Raider ต่อกับ NEKOSHI part ยี่สิบ ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ถึง part ยี่สิบซะแล้วนะ แต่ก็ นั่นแหละ มันจะเริ่มขึ้นก็เมื่อก็ต่อเมื่อ เอ้ย ก็เมื่อ <laughs> เมื่อสึกจะพูดผิดเนี่ยก็ต่อเมื่อมี part ที่ยี่สิบเอ็ดนั่นเองครับ ตอนนี้เพิ่งถึง part ที่ยี่สิบจะเพิ่งนิ่งนอนใจไปครับ ไม่รู้ว่าจะมี part ที่ยี่สิบเอ็ดหรือเปล่านะ แต่ก็คงจะมีแหละ ไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น โอเค ไปได้ได้สวยฮะ แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าเราจะกลับมาแถวๆชายหาดริมฝั่งอีกแล้วนี่ไง มีทะเลมีเรือ ของเรานะฮะ ทะเลสวยงามซะเหลือเกิน เราจะไปสำรวจซะหน่อยแล้วกัน มาดูผมสำรวจก่อนก็ได้นะฮะ มา มาดู โอ้ทุ่นลอยน้ำนะฮะ ก็โอ้ตูดูตะแวดอะไรตะแวดตะแวดไม่เอาอย่าพึ่ง แล้วก็มีทางไปนะฮะ แล้วก็มีนะฮะอ่ะฮะ อนูมีสามสิบสี่ดอกอ่ะ แล้วก็ต้องทำอะไรกันนี่นะ มานี่มา ไอ้หนู เอาจะไปของเราฮะ รู้สึกพอออกมาจากบริเวณนั้นแล้วภาพสวยขึ้นเยอะเลยฮะ ลาล่าเราก็ยังมีริ้วรอยเป็นธรรมดาคนแก่ทุยไม่ใช่บาดแผลจากการผจญภัยนั่นเองลงไปได้ไหม ลงไปนี่คงจะเอ่อคงไม่ได้กลับมานะครับผมจะไม่ลงไปแล้วกัน ไป ไปเลยดีกว่าอย่าทะเลทะไหลเนี่ย part ที่ยี่สิบทั้งทีอะก็เลยเออ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานครับ นี่ผมน่าจะบอกตั้งนานแล้วนะ คลิปไอ้ service หนึ่งพัน subscribe ฮะต้องมีแน่ฮะ ต้องมีแน่นอนแต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้เพราะว่ายังไม่ว่างนั่นเองครับ แล้วก็ไม่มีไอเดียจะทำอะไรถ้าเกิดไอ้ภาคไว้ก็ยังไม่ได้ทำโอเคทุกอย่างมันค้างคาประมาณหลายหลายอันแล้วตอนนี้ ค้างหลายอย่าง <laughs> ค้างอยู่จริงๆเลยเนี่ยไม่ทำให้มันเสร็จกันสักทีนะก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดทำอะไรยังไม่เสร็จนะ อืมก็นะ คงต้องจริงจังสักหน่อยแล้วล่ะ อุ๊ปส์ ก็คงจะอืม เออ เฮ้ย เสียงเสียงคน สตาร์ทเรือ
Got to find something stronger.
หาอะไรที่แข็งแรงกว่านี้นะ เสียงคนสตาร์ทอะไรสักอย่างครับ จะไปดูกันว่าเขาสตาร์ทอะไรกันแถวนี้ ใครสตาร์ทรถไม่ติดอ่ะสงสัยหัวเทียนบอดนะฮะไม่ใช่ ไปดูกันดีกว่าเขามาสตงสตาร์ทอะไรกัน อือหือถ้าไม่บอกนี่นี่ก็ไบโอช็อคไม่ใช่ฮะ เฮ้ยโต เฮ้ย หมูโอ้ย กลิ้งกันเลยทีเดียว นี่ ไงล่ะหมูหัน กด คิว ฮะไปดูอ๋อตรงนั้นมีให้เราไปหามีแคมป์ไฟโอเคขอ save ก่อนแล้วกันนะครับไป save รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไม่ผิดนะคือเราตอนนี้เรามาถึงในตำแหน่งที่เพื่อนของเราอยู่กันแล้วนะ ก็เป็นเรื่องดี handgun เราไม่ใช้เราเราเน้น shotgun กับธนูแล้วก็ปืนกลครับเป็นเครื่องยิงระเบิดอย่างเดียว ง่วง มา ไปหาเพื่อนก่อนดีกว่าครับเพื่อดำเนินการ quest ฮะอันนั้นอะไรอ่ะ อะไรวะนะ ต้องไปดูฮะ ต้องไปดู นี่เป็นเรือนะ อ๋อมันคืออะไรครับอยากรู้จริงเลย อะไรวะ มันคืออะไรวะ มันก็เป็นทุ่นระเบิดครับเฮ้ยจุ้ยทุ่นระเบิดแล้วเราเข้ามาใกล้ทำไมฮะ อันนี้เป็นเรือที่พวกนั้นกำลังสร้างนะครับผมจำไม่ผิด เราควรจะไปหาเพื่อนเราก่อนซึ่งเพื่อนเราอยู่ที่ไหนกันวะ โอเคฮะตอนนี้อ่ะ ก็จะเริ่มจะงงทิศทางสักเล็กน้อยนะโอ้อะไรเนี่ย นกบ้าเลยบินอยู่นิ่งๆ โอ้ย คุณแม่นน่ะ โหไม่ใช่เนโกชิที่ทำไม่ได้นะครับไม่ใช่ละใครก็ทำได้ อืมขอเพียงแค่ฟันให้ไกลครับแล้วไปให้ถึงนะทุย พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะ ผมนี่โอ้ช่างจะเพ้อเจ้อซะเหลือเกิน ในนั้นมีคนอยู่ไปดูกัน สำรวจกันพอแล้วไปดูกันดีกว่าครับตอนนี้อาจจะมีคนอยู่ก็เป็นได้ นะ กระสุนแม็ก บ้านหลังนี้เนี่ย ขอฉันเข้าไปดูหน่อยได้ไหม โอ้ เอ๊ะหนังสืองั้นเหรอฉันไม่อ่านหรอกนะ โอเคไปต่อครับ เอิ่มเพื่อนเราอยู่ไหนกันวะ สวัสดีสแมั อ๋อแซม
Sam! I'm here.
ฉันมาแล้วอัมเฮฮะอัมเฮ
Lara!
โอ้โหลาล่านี้ ถ้าเทียบกับเทียบแซมตอนนี้แซมน่ารักกว่าเยอะเลยฮะ
Alex will be sorry he missed out on this.
Yeah.
Where is Alex?
Uh, heading over to the Endurance to grab some tools for Reyes.
ไอ้อะไรอ่ะ กำลังเก็บ อุปกรณ์สักอย่าง
Jonah, give the hoist a try.
จัวลองดู ลองอาฮอยฮะ มันคืออะไร
This has gotta be our best chance,
นี่โอกาสที่ดีของเราใช่ไหม
right?
We've got to try.
เราต้องลองอ่ะ
I'm glad you decided to join us, Lara.
ฉันดีใจที่เธอ
What can I do to help?
ที่จะช่วยเรานะ
Help Jonah.
ช่วยโจนา ช่วยดึงฮะ อะไรที่ต้องใช้แรงต้องมีเราครับ ดึงอะไรวะ ดึงไม่ไหว
We'd be able to lift it more smoothly with some kind of block and tackle.
อ๋อถ้าเกิดเรายกได้ถ้าเกิดเรามีบล็อกที่เราก็หนักๆนะฮะ
You're right.
คุณพูดถูก
I should be able to fashion one from some pulleys.
มีสักอันนะครับตรงนี้
There might be some in that rigging we can use. I'll check it out.
อ๋อ ตรงริกตรงนั้นอาจจะมีอะไร บางอย่างที่เราใช้ได้นะคือ
Be careful, Lara.
<coughs> เราไปหานะโอ้ยขอโทษนะ <coughs> อ่ะ Reach the Galleon นะครับก็ไป
I'm gonna see if I can get this gun working.
All right.
ไป ดูกันฮะ
I'll dismantle the setup and get the engine ready for the block and tackle.
ภารกิจของเรามาแล้วน่าจะไปทางนี้นะ
Anything I can do?
คือเราจะต้องไปหาอุปกรณ์ที่จะเอามา
Just stay out of the way.
ช่วยในการยกครับ
You think those things will still fire?
ก็คือเราจะไปที่ rig
They need a bit of cleaning,
rig นี่คือเขาเรียก rig เขาเรียกว่าแท่นขุดเจาะน้ำมันได้มั้งแท่นอะไรกลางทะเลสักอย่างเขาเรียกว่า
but yeah, they'll work.
rig หรือเปล่าผมไม่เข้าใจหรือว่าพวกยกของอุ๊บอ่า อะไร ตกใจหมดเลยครับนึกว่ามีอะไรมีอะไร watch it watch it ผมก็ตกใจนึกว่ามีปัญหา อะไรนะ Don't touch anything อย่าจับสิ อย่าจับสิหมายความว่าไงคำว่าอย่าจับสิ โอ้จะจะจะ shotgun อันใหม่แล้วให้ตายเถอะอยากได้ธนูใหม่บ้างนะเนี่ยไม่ได้อยากได้ shotgun ใหม่เลย
Amazing.
โปรตุเกส
Portuguese. Looks to be early eighteenth century.
ชุ อ่ะค่อยๆมาแล้วก็ เข้าไป งานลำบากนี่ต้องให้ลาล่านะฮะ ลา ล่า
Who the fuck are? Sounds like they got guns.
เอา
I don't know. Let me think.
มีคน อยู่ด้วย
Radio's been dead for hours. We're cut off, brother. What? What the hell are we gonna do?
อ๋อก็คือตอน นี้
God damn it. Shut up for a second.
ทางทาง ทางแมทไทยใหญ่ก็คือผมเชื่อว่า
Let me think. Something's going on. You saw the smoke coming from the mountain.
ไม่มีใคร รอดแล้วล่ะแต่ว่าไอ้พวกนี้มันเป็นกลุ่มย่อยๆที่อยู่
But that could mean anything.
แยกกันตามหัวเมืองนะ
We'll go in at nightfall.
Wait, you think that's a good idea?
รอก่อนแล้วกัน
Maybe we should just wait here for the next shift.
Yeah, we'll be waiting a long goddamn time. Something's wrong, brother. Get your shit ready.
อ๋อคือ พวก
We leave at sundown.
อ๋อพวกนี้มันมันจะกลับแล้วคือเขายังไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนของมันก็เลยหายไปหมดนะ วันนี้ครับวันนี้ก็เลย แอนนะครับแอนยิงฮะ ไม่ธรรมดาจริงแล้วล่ะ อีกคนนึงอยู่ไหนวะ นั้นเหรอ น่าจะหมดนะฮะเพราะว่าเพลงมันจบไปแล้ว เอาเชี่ย <laughs> อดรูทเลย ตรงนั้นเหรอ ขึ้นทางนี้ครับ อ๋ออ้อมมานี่แล้วก็ไอ้ตัวนั้นไปยังไงไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้ขอทำ quest หลักก่อนนะสภาที่สิบสภาที่สิบนี้ครับก็จะมาทำ quest หลักกันนะโอ้คลื่นทะเลลมแรงเป็นเรือที่สวยงามซะเหลือเกินนะ ช่างสวยงามซะเหลือเกิน
There it is.
ได้ดิสอยู่ไหนอะ ต้องปีนี้เปล่าครับนี่ความเนตรของผมต้องปีนครับ ตื้อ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 โอ้โห ฉันจะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเออไม่ใช่ฮะคนละเรื่องผิดเรื่องแล้ว ไปทางไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยไม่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  เฮ้ยจะ เออ ก็นึกว่าจะรอดนะที่แท้ตกลงมาแล้วก็ชนหินตายเลย เอาละครับเราก็ขึ้นมาถึงแล้วนะฮะนี่ไงได้ ที่อยู่นี่นี่เอง
There it is.
ทำไงอันนี้ดีอ่ะนี่เหรอ อ๋อได้แล้วครับมันคือ เอิม คือว่าคล้ายๆจะเป็นรอกนะฮะเอาไว้ทำรอกนั่นเอง มันแข็งจังวะอ๋อ รอกอะไรครับคือใช้รอกในการทุ่นแรงในการยก ไออุปกรณ์นั่นมาเองฮะแล้วก็จะกลับไปหาโจนาเซบล็อก
Shit! This thing's falling apart. Let's get out of here.
Stay where you are. Might be damaged.
What? God damn it! Get over!
เยอะพอสมควรนะครับอุ้ยเมื่อกี้ธนูอะไรอะสวยจัง มันเป็น composite bow นะครับเป็นธนูประกอบไง โอเคไม่สนนะไปกันต่อดีกว่า อาจืบ อาจืบจะจืดจืบจืดจืบจืดจืดจืบ อาจืบอีกรอบครับแล้วก็ ไม่นะน้ำน้ำนี้คงจะไม่ ไม่ตายโอ้โหตื้นขนาดนี้ตกมาขาหักทุย ไปต่อครับ อ้าวทำไมตอนนี้เรือออกมาตรงนี้แล้วล่ะอ๋อคือพวกนั้นจะเอาเครื่องยนต์ของเรือลำนั้นครับมาต่อกับเรือลำนี้แล้วเพื่อใช้เรือนี้ลำนี้ในการหนีออกไปนั่นเอง เข้าใจก็ดีแล้วล่ะเจ้านะ สะพานยี่สิบนี้เราควรจะจบกันเอ้ยจบกันได้ไง จบกันนะ เอออ้าว เชี่ยวต้องอ้อมเหรอ อ้อมอีกแล้วเออาร์ก็อ้อม อ้อมก็อ้อมวะ อยากสำรวจไหมถามหน่อย อยากนะ ผมแอบไปสำรวจคนเดียวตอนที่ไม่ได้อัดก็ได้ครับสะพานยี่สิบนี้ข้อ กี่นาทีแล้วเนี่ยสวัสดีแซม อ่ะ
Thanks.
ขอบคุณมากนะ มันดูซีเรียสมี อะไร
What's wrong?
Alex should have been back by now.
อะไรควรจะกลับมาได้แล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วย
It's Doctor Whitman.
เสียงดรวิทแมนล่ะ อีดรวิทแมนอีกเหรอ
Jonah!
อีตัวปัญหา มันคือไอตัวปัญหานี่หว่า ก็อยากจะช่วยมันเลยครับแต่โอเค ไม่เห็นมีอะไรเลย
How many are there?
I don't know.
Are you hurt?
I couldn't see anyone.
<sighs>
น่าสงสัย ครับผู้
Must have scared them off. Feel like I've run for miles.
ฮะ
And you've barely broken a sweat.
Must be fitter than I thought.
ดรวิทแมนมันเป็น คนที่น่าสงสัยมาก
You could have led them straight to us, like you did back at the palace.
ครับ
What?
That's not how it was, Lara. They, they, they caught me while you were getting Sam.
ใช่งั้นลาล่า
What the hell's this about?
หมายความว่าไง
They said it was the only way they'd let you and the others live. I, I tried to warn you.
We don't have time for this. Look, I don't know what the problem is between the two of you, and to tell you the truth, I don't much care.
ฉันไม่สนใจนะว่าแกมีปัญหาอะไรกันนะแต่ตอนนี้ฉัน ไม่สน
I was only hoping that the
Look, another word, and I swear to God, I'll start smashing that expensive dentistry of yours.
Stop, stop, stop. If we fight amongst ourselves, then we lose.
อืมถ้าเราสู้กันเองถ้าเราทะเลาะกันเองนะเราคงจะแพ้คงจะพลาดได้เองฮะ
You're right. Which is why this is not happening, okay?
ก็ คิดว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเข้าใจไหม
I'm going after Alex.
ฉันไปตามหาอเล็ก อะ
Where were the tools?
The engine room. Look, he can take care of himself, Lara.
Good. Then we'll be back soon.
อืมโอเคงั้นเราจะกลับมาในเวลาอันใกล้นะฮะอีด็อกเตอร์วิทแมนนี่แม่งตลอดอะผมไม่ค่อยจะเชื่อใจมันเลย
Lara,
ลาล่าเดี๋ยว
wait!
ว้าว
Here, take this bow.
อีเอาธนูนี้ไป
I've been saving it for you ever since I found it.
ฉันเก็บไว้เธอตอนที่ฉันเจอมันนะ
It's powerful.
มันสุดยอดมากเลย
Can shoot an arrow into almost anything.
ยิงธนูใส่ได้ทุกอย่างเลย
Thank you, Jonah.
ขอบคุณโจนาโอ้โหในที่สุดก็ได้ฮะสู่ยุคไซเบอร์ใช่ด้วยแคมป์ไฟได้ compound bow ครับเป็นธนูประกอบขั้นรุนแรงฮะยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่แล้วเรายิ่งใหญ่แล้วเหลือเกินเนี่ยมาดูกันอ่าก็จะเล่นสาย dodge ต่อนะต้องเป็นไทยสามนะก็เอาเอาเอาเป็นสายฆ่าก่อนกันสายฆ่าที่ผมอัพเต็มแล้วนะแล้วก็เป็นสาย survivalist ผมก็เก็บกระดูกผมไม่เอาแล้วกันเอาเป็นพาราชูทฮะเป็นปีนขั้นสุดยอดครับปีนเมฆนั่นเองนี่สุดท้ายสามแล้วฮะโอเคเยี่ยมนี่สามร้อยธนูประกอบครับมีอะไรให้อัพได้บ้างฮะตอนนี้ผมจะเล่นอัพแต่สายธนูนะเพราะว่ามีธนูให้อัพผมจะอัพแต่ธนูไม่สนใจอย่างอื่นแล้ว Purchase ฮะ Pro อ่าครบยังฮะมีไฟสองฮะ napalm arrow โอ้ธนูประกอบที่สุดยอดอืมไม่ธรรมดาจริงเลยนะฉันน่ะชอบนายจริงเลยธนูเนี่ย สีขาวสวยงามโอ้โหไปไปต้องไปสำรวจตรงนั้นครับก็สำหรับ part ที่ยี่สิบนะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วผมขอแอบไปสำรวจก่อนนะครับ สำหรับ part นี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีบานแจ้ยิงเข้าไปในแสงอาทิตย์โอ้